ลงลึก ทำธุรกิจกับ Droprich อย่างไรให้มีรายได้ตั้งแต่เริ่มต้น สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อน เดี๋ยวผมจะบอกว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง ก่อนไปฟังต่อฝากเพื่อนๆนะครับ กด follow ติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดแชร์โพสต์นี้ออกไป ให้กับเพื่อนๆคนที่กำลังลำบากเขาได้เห็นด้วยนะครับ ขั้นตอนเริ่มต้นที่เพื่อนๆจะต้องทำหลังจากนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีแอปพลิเคชัน Droprich ก่อนนะครับ ติดเครื่องของเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าแอปนี้มีความสำคัญมากๆนะครับ ที่จะช่วยเพื่อนๆในการสร้างรายได้ และสิ่งที่เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ เริ่มต้นหลังจากที่เพื่อนๆมีแอปแล้ว สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องมีลิงก์นะครับสำหรับการสร้างรายได้นั่นเอง นี่ครับ วิธีการรับลิงก์ในการสร้างรายได้ไม่ยากครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ลิงก์มันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร มันก็คือตรงนี้ครับ My Coach ตรงนี้นะฮะ อ่า นี่คือลิงก์นะฮะ ลิงก์เนี้ยสามารถสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณจะสมัครมาแล้วกี่ปี ถ้าลิงก์นี้ยังทำงานอยู่ คุณจะสามารถทำเงินได้ตลอดชีวิตเลย และวิธีการเริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆสมัครแล้วนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย ติดติดต่อหาพี่เลี้ยงของเพื่อนๆแล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำ เริ่มต้นเลยก็คือ คุณจะต้องเข้าไปในกลุ่มเรียนรู้ของบริษัทนะครับ เป็นกลุ่มสอนฟรี เรียนรู้ฟรี และไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้น คือกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำเงินนะครับ อ่า นี่คือ
Get ไปดิ
ตอนนี้บอสนะครับกำลังไลฟ์นะครับสอนงานอยู่
ชัดเจนนะ
อ่า เห็นไหมฮะ ในกลุ่มจะเป็นกลุ่มสอนงานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จะมีคนที่มีรายได้สูงๆในบริษัทมาสอนงานให้กับทุกคนแน่นอน ทุกคนสามารถทำได้แน่นอนครับ ถ้าคุณมาเรียนรู้และเอาความรู้จากที่นี่ไป คนนี้น้องแต้มนะครับ รายได้นะครับ เดือนนี้สิบวันนะครับ รับไปแล้ว สองแสน อ่า คนนี้ก็คุณนกนะครับ รับไปแล้วประมาณ สองแสน กว่าเหมือนกัน โอเคไหมครับ นี่คือขั้นตอน ขั้นตอนที่เพื่อนๆจะต้องเรียนรู้อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเข้ากลุ่มเรียนรู้ให้คุณนะครับ ทักหาคนที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณ แล้วเข้ามาเรียนรู้กัน เริ่มต้นเรียนรู้ด้วยกันนะครับ